สวัสดีค่ะ แอดหวานมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แอดหวานมาต่อตอนที่ สิบเจ็ด ของซีรีส์เรื่องมังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์นะคะ The Rebel Princess ค่ะ เรื่องนี้บรรยากาศเป็นแบบแนวเชือดเฉือนกันทางด้านกลยุทธ์การปกครอง แล้วก็การทหารการสู้รบนะคะ สนุกค่ะ สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ใจความสำคัญของตอนที่ สิบเจ็ด ก็คือหวังเฉวียนนะคะ นางเอกเนี่ยถามซ่งไหวเอินว่าเขาคิดว่าอ๋องเจี้ยนหนิงจะเข้ามาบุกเมืองเมื่อไหร่ ซ่งไหวเอินนะคะ แม่ทัพซ่งก็วิเคราะห์ว่า อ๋องเจี้ยนหนิงอ่ะขาดการติดต่อกับอูเฉียนที่อยู่ในเมืองที่เป็นไส้ศึกนะคะ ทำให้ขาดข้อมูลที่แน่ชัดภายในเมืองฮุยโจว เขาต้องคิดว่าคงไม่ง่ายที่จะบุกเข้ามาโจมตีอย่างง่ายดายนะคะ แต่ก็คงไม่รอเวลาเนิ่นนานไม่ช้าไม่ช้านักนะ ยังไงอ๋องเจี้ยนหนิงเนี่ยต้องบุกเข้ามาแน่ๆ นี้ตอนนี้นะ พวกเราอ่ะปักธงทัพของเสี่ยวฉีนะคะ ทัพหนิงสัวไว้ที่ประตูแล้วก็กำแพงเมือง อ๋องเจี้ยนหนิงอ่ะคิดว่าหากเสี่ยวฉีอ่ะมาอยู่ในเมืองฮุยโจวแล้วจริงๆ เสี่ยวฉีจะต้องส่งทหารออกไปรบด้วยแน่ๆนะคะ ดังนั้นตอนนี้พวกศัตรูจึงยังไม่เคลื่อนไหว นี้หวังเฉียนนะคะ ก็มีความหวังว่าเสี่ยวฉีอ่ะจะต้องรีบมาช่วยนางแน่นอนแต่ซ่งไหวเอินก็เกรงว่าเสี่ยวฉีอาจจะมาไม่ทันเวลา หากสถานการณ์คับขันจริงๆ ซ่งไหวเอินบอก เขาจะพาหวังเฉียนนะคะ หนีออกไปทาง หนีออกไปจากฮุยโจวโดยทางน้ำ นี้หวังเฉียนนะคะ ปฏิเสธค่ะ นางก็บอกซ่งไหวเอินว่านางอาจจะอยู่ที่นี่กับเหล่าทหาร ข้าไม่มีทางหนีไปคนเดียว จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เซี่ยวว่านหลูค่ะ เซี่ยวว่านหลูอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ก็มอบยาพิษนะคะ ให้กับซูจินเอ๋อ ซูจินเอ๋อก็คือเป็นคนรับใช้คนสนิทของนางเอกนะคะ แล้วนางก็บอกกับจินเอ๋อว่า หากพบซีทานกับหวังฉวนนะคะ ก็ให้เขากินยาไปคนละเม็ดเลย นี้จินเอ๋อก็รู้สึกกังวลใจเล็กน้อยค่ะ นี้เซี่ยวว่านหลูก็ปลอบใจจินเอ๋อนะคะ ว่ายาเนี้ยแค่ทำให้สถานการณ์เหมาะที่จะทำให้ได้รับการบาดเจ็บ แต่ไม่ได้ทำให้ร่างกายบาดเจ็บโดยตรง เข้าใจไหมเอ่ย คือ เอ่อ นางเซี่ยวว่านหลูเนี่ยนะคะ บอกว่าไอยาเนี้ย มันแค่ทำให้สถานการณ์เหมาะที่จะ ที่จะได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่ได้ทำให้ร่างกายบาดเจ็บโดยตรงนะคะ นิเซียว่านหลูก็บอกกับจินเอ๋อว่าขอแค่จินเอ๋อนะ ทำตามที่นางบอกเนี่ย เซียว่านหลูสัญญาว่าจะช่วยจินเอ๋อให้เป็นสนมข้างกายของสิทานนะคะ จินเอ๋อก็ตกลงค่ะ โอ้ น้องจินเอ๋อเห็นแก่ผู้นะคะ อืม จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่อ๋องเจี้ยนหนิงนะคะ ก็วิเคราะห์สถานการณ์เช่นกัน และมั่นใจว่าสถานการณ์ในฮุยโจวตอนเนี้ยเป็นแค่การจัดฉาก เสี่ยวฉีไม่ได้อยู่ที่นี่อ๋องเจี้ยนหนิงจึงสั่งให้ทหารเข้าบุกโจมตีฮุยโจววันพรุ่งนี้นะคะ พอหวังเฉียนได้ยินเรื่องนี้เข้าก็ถามซ่งไหวเอินว่าพวกเราสามารถต้านศึกได้กี่วันซ่งไหวเอินบอกมากสุดก็ประมาณสองวัน หวังเฉียนก็พูดขึ้นว่างั้นมีเพียงวิธีเดียวคือต้องให้อ๋องเจี้ยนหนิงเชื่อให้ได้ว่าเสี่ยวฉีอยู่ในฮุยโจว ถึงจะทำให้อ๋องเจี้ยนหนิงยังไม่บุกเราเร็วเกินไป ต่อมาค่ะในขณะที่นางเอกของเรานะคะกำลังดูแลทหารที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยองค์ชายสามสิธานก็มาค่ะ ทั้งคู่พบกันนะคะก็หวั่นไหวค่ะทั้งคู่ก็นึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกันมาตอนที่ยังเป็นเด็กๆแล้วก็เป็นวัยรุ่นนะคะ หวังเฉียนนะก็พาองค์ชายสามสิธานเนี่ยเข้ามาในโรงเตี๊ยมค่ะแล้วทั้งคู่ก็รู้สึกว่าจากกันมานานแสนนานนะคะสิธานบอกเป็นห่วงหวังเฉียนแล้วจะมีอันตรายนะคะว่าจะมีอันตรายดังนั้นเขาอ่ะสิธานก็จึง รีบเดินทางมาฮุยโจวเพื่อช่วยหวังเฉียนออกไปนะคะนี่ก็บอกหวังเฉียนด้วยว่าให้ทิ้งทุกอย่างเลยนะทิ้งไปเลยไว้เบื้องหลังแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขานี่หวังเฉียนได้ยินก็รู้สึกผิดหวังในตัวของซีธานเป็นอย่างมากค่ะก็คือสงครามกำลังจะเกิดแล้วคำพูดของซีธานเนี่ยช่างไม่มีความเคารพแล้วก็ไม่ละอายใจอยู่เลยซีธานพูดประโยคเหล่านี้ออกมาหมายความว่าอย่างไรนะคะตั้งแต่วันที่ซีธานไม่ไปตามนัดที่นางนัดเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วซีธานก็ยื่นค่ะยื่นปิ่นปักผมของหวังเฉียนออกมานะคะที่เขาพบที่ท่าเรือที่มันแตกเป็นสองสองท่อนแล้วนะคะตอนนี้เขาซ่อมใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็นำมาให้กับหวังเฉียนค่ะ แล้วก็พูดขึ้นว่าข้าไม่ได้ผิดนัดข้าไปตามข้าไปตามนัดวันนั้นนี่หวังเฉียนก็นำปิ่นปักผมมาถือไว้ค่ะแล้วก็กั้นน้ำตาไว้นะคะกั้นไว้ไม่อยู่นะคะร้องไห้แต่หวังเฉียนก็พูดขึ้นว่าสำหรับนางคือพลาดไปก้าวหนึ่งก็ถือว่าพลาดทั้งชีวิตตอนนี้นางกับเสี่ยวฉีได้ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันนางกับเสี่ยวฉีมีแค่ใจเดียวคือเป็น มีรวมรวมรวมใจแล้วนะคะก็คือมีกันแค่ใจเดียวสองคนหนึ่งใจข้าคืออี้จางหวังเฟย แต่สิทานค่ะก็ปฏิเสธค่ะไม่ยอมรับนะคะว่าไม่ไม่ยอมรับหรอกไอเนี่ยจะมาเป็นอี้จางหวังเฟยอะไรสิทานบอกเขารู้ว่าที่หวังเฉียนพูดแบบนี้เพราะว่ากลัวฮองเฮากับเสี่ยวฉีจะทำร้ายเขาสิทานก็เข้าไปกอดนางเอกค่ะเข้าไปกอดหวังเฉียนนะคะแต่หวังเฉียนเนี่ยก็สะบัด ตัวออกจากอ้อมกอดของสิทานค่ะแล้วก็พูดขึ้นว่า เรื่องของพวกเรามันได้เปลี่ยนไปแล้ว หากตอนนี้สิทานต้องการที่จะอยู่ที่นี่เพื่อช่วย นางก็สามารถให้สิทานอยู่ได้ แต่ถ้าสิทานยังจะดื้อรั้น ก็ควรจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด นี่หวังเฉียนก็บอก นางอาจจะไม่บอกให้ใครรู้เรื่องนี้ ที่จะทำให้ชื่อเสียงขององค์ชายสามสิทานเสื่อมเสีย นี้สิทานก็ยังไม่เลิกค่ะ ก็พยายามดึงหวังเฉียนนะคะ หนีหนีหนีไปจากฮุยโจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี้หวังเฉียนก็โมโหแล้วค่ะ ก็บอกสิทานให้มองไปที่ประชาชนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขานี้นะคะ แล้วก็ถามสิทานว่าเขาทำใจทิ้งประชาชนไปได้เหรอเนี่ยแบบว่ายูอ่ะเป็นองค์ชายนะ ยูจะทิ้งประชาชนไปได้ยังไง นี่หวังเฉียนก็ประกาศกับประชาชนในบริเวณนั้นว่า องค์ชายสามสิทาน่ะเดินทางมาจากเมืองหลวงเพื่อช่วยศึกที่ฮุยโจว พอประชาชนได้ยินก็ต่างสรรเสริญค่ะ จากนั้น แม่ทัพซ่งค่ะซ่งไหวเอินก็มารายงานว่าทัพของอ๋องเจี้ยนหนิงบุกมาทางประตูด้านทิศใต้แล้วนะคะ ดูเหมือนว่าศึกกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ ทางด้านแม่ทัพโม่เหลียนค่ะ ก็มัดอู่เฉียนไว้นะคะ อู่เฉียนก็คือเจ้าเมืองฮุยโจวที่เป็นไส้ศึกให้กับอ๋องเจี้ยนหนิงนะคะ ก็มัดไว้ แล้วตะโกนบอกอ๋องเจี้ยนหนิงว่าเสี่ยวฉีจับอู่เฉียนได้แล้วนะคะ แล้วก็กองทัพหนิงสัวมาอยู่ในเมืองเรียบร้อยแล้ว เมื่อหวังเฉียนค่ะมองไปที่กองทัพของอ๋องเจี้ยนหนิงนะคะ ที่ตั้งขบวนพร้อมจะบุกโจมตีแล้วเนี่ย หวังเฉียนก็ตัดสินใจจะออกไปพบกับอ๋องเจี้ยนหนิงค่ะ ทุกคนก็ต่างห้ามใหญ่เลยนะคะว่า ว่าอย่าออกไปมันอันตรายมากหวังเฟยหวังเฟยนะคะ แต่ว่าหวังเฉียนนางเอกของเราก็ยืนยันว่าไม่เป็นไรนางจะไปนะคะ นางออกไปแป๊บเดียว แล้วนางเอกนะคะ ก็ขี่ม้าออกไปจากประตูเมืองค่ะ ตอนขี่ม้าก็สง่างามมากเลยนะคะ แต่ว่าเสื้อของเสื้อผ้าของจางซียี่เนี่ยไอ้ตรงคอเนี่ยกว้างนะแอดว่ากว้างๆนี้อ๋องเจี้ยนหนิงค่ะ พอเห็นหวังเฉียนนางเอกของเราออกมาคนเดียวนะคะ ก็ประกาศให้ทหารบอกว่าอย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกหยุดก่อน คือเขาสงสัยว่าทำไมหวังเฉียนออกมาคนเดียวนะคะ นี่หวังเฉียนเนี่ยก็ บอกกับ อ๋องเจี้ยนหนิงว่าเซียวฉีต้องการจะกำจัดกบฏให้เร็วที่สุด คำว่ากบฏก็คือกำจัดอ๋องเจี้ยนหนิงนี่แหละให้เร็วที่สุดนะคะ แต่นางอ่ะแต่แต่หวังเฉียนนะพยายามอย่างที่สุดที่จะหยุดเซียวฉีไว้ก่อนนะคะ หยุดไว้ก่อนอย่าพึ่ง นี่อ๋องเจี้ยนหนิงก็หัวเราะค่ะ บอกไม่เชื่อที่หวังเฉียนพูดหรอกนะคะ เซียวฉีอ่ะไม่อยู่ในเมืองฮุยโจวแน่นอน นางต้องการเวลาเพื่อเคลื่อนย้ายประชาชนนะคะ ก็คือ หวังเฉียนพูดขึ้นมานะคะ ว่านางต้องการเวลาเพื่อเคลื่อนย้ายประชาชนก่อนแล้วค่อยให้ศึก ระหว่างเสี่ยวฉีกับอ๋องเจี้ยนหนิงอ่ะลบกันอย่างเงี้ยนะคะ นี่อ๋องเจี้ยนหนิงอ่ะก็ไม่ต้องการจะเห็นด้วยค่ะ ไม่ไม่เห็นด้วยนะคะ จะบุกละตอนนี้จะบุก แต่หวังเฉียนนางเอกก็บอกว่าถ้าบุกตอนนี้นางจะฆ่าตัวตาย นางก็แบบเอามีดขึ้นมานะคะ มาจี้คอตัวเองอะไรอย่างงี้ นี่ดังนั้นอ๋องเจี้ยนหนิงก็เลยต้องยอมตกลงค่ะ ก็เลยยังไม่บุกนะคะ เพื่อนๆเข้าใจไหมคะว่าทำไมตอนนี้เขายังไม่บุก เพราะว่าแม่ทัพกับทหารเนี่ยเป็นเหล่าผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็หากผู้หญิงตัวคนเดียวออกมาแล้วยังมาตายอยู่หน้ากองทัพเนี่ย ชื่อเสียงของอ๋องเจี้ยนหนิงก็จะมัวหมองไปตลอดกาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ๋องเจี้ยนหนิงก็เลย ต้องปล่อยให้หวังเฉียนอะ กลับเข้าไปในเมืองค่ะ จะมาให้ตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เสียชื่อเสียง นี้หลังจากนางเอกของเรากลับเข้าเมืองไปแล้วเนี่ย หวังเฉียนก็จึงรีบสั่งให้ฮูหยินโม่ค่ะ แล้วก็อี้ซิวนะคะ คนสนิทเนี่ยพา ประชาชนน่ะไปหลบในที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทหารค่ะ ว่าเตรียมพร้อมสู้ศึกในวันพรุ่งนี้นะคะ ป้องกันเมืองฮุยโจ้วไว้ให้ได้ ทีนี้ค่ะวันถัดมาค่ะ อ๋องเจี้ยนหนิงก็ไม่รออะไรแล้วนะคะ ก็ส่งกองทัพมาโจมตีเมืองเลยค่ะ นี่แม่ทัพโม่นะคะ กับแม่ทัพซ่งค่ะ ก็พาทหารออกศึกสู้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ก็ด้วยความยากลำบากค่ะ เพราะว่า อ๋องเจี้ยนหนิงเขามาแบบจัดเต็มนะคะ ทหารเยอะ นี่ในที่สุดนะคะ ก็ ทางแม่ทัพโม่นะคะ กับแม่ทัพซ่งเนี่ย สามารถจะขับไล่พวกทหารของอ๋องเจี้ยนหนิงให้พ่ายแพ้ไปได้ค่ะ สำหรับนัดแรกนะคะ อันนี้เป็นนัดแรก นี่หวังเฉียนค่ะ ก็รวบรวมนะคะ นางเอกของเรารวบรวมประชาชนให้มาอยู่ที่ใจกลางเมืองนะคะ แล้วก็ ประชาชนต่างก็รักหวังฉวนมากนะคะ แล้วก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ ที่จะตั้งรับเพื่อจะป้องกันเมืองไว้ให้ได้นะคะ นี่อ๋องเจี้ยนหนิงค่ะ ก็ยังไม่ยอมเลิกรบค่ะวันนี้ ก็คือตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้วก็ยังรบอยู่นะคะ ทหารของอ๋องเจี้ยนหนิงก็พยายามโจมตีเข้ามาในเมืองค่ะ อ๋องเจี้ยนหนิงก็ประกาศจะให้รางวัลทหารเป็นทองหนึ่งหมื่นเหลียง ก็เป็นทองก้อนๆนะคะ ก็ในที่สุดนะคะทหารทหารของอ๋องเจี้ยนหนิงก็สามารถพังประตูค่ะ เข้าเมืองได้ค่ะ ประตูทางด้านใต้นะคะ ซ่งไหวเอินค่ะ ก็รีบเข้าไปช่วยทหารนะคะ ดันกำแพงค่ะ ดันกำแพงออกนะคะ เพื่อดันเอาพวกข้าศึกออกไปนอกประตูเมืองให้ได้ค่ะ ก็ดันกันไปดันกันมานะคะ โห อย่างกับมดเลยค่ะ ภาพตัดมาที่นักพจน์เต๋าค่ะ เออ นี่ หยุดสงครามไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ตัดมาในเมือง ในเมืองหลวงค่ะ ภาพตัดมาที่นักพรตเต๋านะคะ นั่งอยู่ตรงข้ามกับฮ่องเต้ค่ะ แกล้งทำ ฮ่องเต้ตอนนี้แกล้งทำเป็นใบ้แล้วก็หูหนวกไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนกับฮ่องเต้ อ่ะ แอดว่าคนที่แกล้งทำเป็นใบ้และหูหนวกก็คือนักพรตเต๋านะคะ คือไม่พูดไม่จา ก็นั่งเป็นเพื่อนกับฮ่องเต้อยู่นะคะ นั่งบำเพ็ญตนนั่งสมาธิ นี่นักพรตเต๋าคนเนี้ยก็เป็นคนของหวังหลินค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คอยให้ยาพิษฮ่องเต้มาเรื่อยๆนะคะ หวังหลินน่ะบอกให้นักพรตเต๋าคนเนี้ยเร่งมือหน่อย เร่งมือขึ้นหน่อย นี้หวังหลินน่ะรู้ว่าฮ่องเต้กำลังจะตายในอีกหนึ่งเดือน เหลือเวลาแค่อีกหนึ่งเดือนนะคะ แต่หวังหลินน่ะไม่รู้ว่าฮ่องเต้ก็สงสัยนักพรตคนนี้มานานแล้วเช่นกันนะคะ ก็จึงไม่ได้กินยาที่นักพรตเต๋าให้อ่ะมานานแล้วค่ะ ก็คือเนี่ยต่างคนต่างรู้นะคะ แต่ว่า ได้มากกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ ไว้มาต่อตอนที่ สิบแปด นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ